เมื่อแผ่นดินชายทะเลภาคตะวันออกต้องร้อนระอุจากเหล่าคนเถื่อน นาวิกโยธินหนุ่มต้องออกตามล่าตามล้างเหล่าทุรชนบนเส้นทางนอกกฎหมาย อินทรีบูรพา ตำนานทะเลสีเลือด อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ตอนที่สี่สิบ ท่าเรือเพ เวลาเฉียดบ่ายสองโมงภายในเรือนทรงไทยของอินทรีเฒ่าบัดนี้แลมีชีวิตชีวาเนื่องจากมีนักธุรกิจนานาเข้าเยี่ยมเยียนสาวสวยปรึกษาการจัดพิธีรับขวัญอดีตผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่หลังปล่อยตัวณห้องทำงานหล่อนคับคั่ง นุชนาถพระคุ้มอยู่แม้เหน็ดเหนื่อยกับการรับแขกติดต่อกันเช่นนี้นับแต่มีข่าวจะปล่อยตัวบิดาแต่ก็มิได้รู้สึกหงุดหงิดเอื้อมระอาแต่ประการใดทั้งยังรับเจตนาดีของกลุ่มนักธุรกิจไปพิจารณากับบิดาเมื่อได้รับอิสระทุกรายไป ราวครึ่งชั่วโมงบรรดานักธุรกิจหลายแขนงลากลับและพอเสียงเครื่องยนต์รถจางไปจากโสตสาวสวยได้ทอดกายพิงพนักเก้าอี้ปิดตาพริมครู่หนึ่งจากนั้นจึงพลูลมหายใจจนเจ้าตัวได้ยิน พักใหญ่ร่างอรชรในชุดกระโปรงสีบานเย็นตัดกับผิวขาวแลเด่นสะดุดดึงร่างจากท่าเอนขึ้นนั่งตัวตรงไล่ตั้งในตาคู่สวยดำขลับจับตามองยังข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์บนโต๊ะเบื้องหน้า กองปราบจับสามตำรวจฆ่าเอกวิทย์แล้ว หนึ่งในสามมือปืนเป็นลูกน้องรองผู้บังคับการภูธรสอง ตำรวจใหญ่ประชุมเครียดสองชั่วโมง พิจารณาไม่ฟ้องผู้ใหญ่เปลว พอหญิงสาวละสายตาจากพาดหัวข่าวหนังสือพิมพ์นั่งคิ้วขมวดได้ครู่หนึ่งเสียงเคาะประตูห้องดังพอได้ยินสองสามครั้งก่อนถูกเปิดนุชนาถเห็นญาติหญิงสูงวัยยืนอ้ำอึ้งเลยออกปากเสียงใสยิ้มละไม เข้ามาก่อนสิครับป้า ป้าตุพี่สาวของมารดาหล่อนแย้มยิ้มในตาสุขใสบอกเสียงแผ่ว คุณน้ำมนต์กลับมาแล้วค่ะคนของแกก็มาด้วยหญิงสาวพลั้งปากเอ้าแล้วเขาไม่กลับเข้ากรมกองเหรอคะอันนี้ป้าไม่รู้เรื่องหรอกคุณหนูลองสอบถามกันเองดีกว่าคอยเดี๋ยวนะป้าไปตามแกมาพบนุชนาถล้างทันทีอย่าอะไรป้าเขาเพิ่งกลับมายังมีเวลาพูดคุยกันอีกนานค่ะป้าตูยิ้มสดชื่นพลางปิดประตูดังเดิมหญิงสาวรอบยิ้มเขวยเขินที่ญาติผู้ใหญ่อย่างรู้ความในใจสักครู่สาวเจ้าลุกจากเก้าอี้ไปปิดไฟและเครื่องปรับอากาศก่อนออกจากห้องทำงานบิดาก้าวเนิบเนิบไปทางด้านหลังของตัวบ้านท่ามกลางเสียงกังหันลมคลางหึ่งหึ่งขณะที่ใบต้านแรงลมทะเล เหล่าคนงานหญิงชายและฝ่ายรักษาความปลอดภัยเข้าไปยิ้มทักทายทายาทสาวแล้วนำชมฟาร์มกุ้งดูผลการขยายงานที่หล่อนขยายผลการเพาะเลี้ยงกุ้งกุลาดำเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างตั้งอกตั้งใจนุชนาถเดินชมกิจการประมงอยู่ราว ยี่สิบ นาทีก็เข้าไปหลบแดดบ่ายอันร้อนระอุยังเรือนพักหลังเล็กซึ่งปลูกอยู่ริมนากุ้งพลางใช้ผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อบริเวณใบหน้าปากกล่าวแก่ผู้ติดตามเสียงกังวาน ทุกคนไปทำงานหรือไปพักผ่อนกันเถอะจ้า นั่นแล้วที่บรรดาคนงานจึงได้แยกย้ายจากไปพอเหลือตัวเองเพียงลำพังนุชนาถก็เอนหลังบนเก้าอี้ผ้าใบทอดตาคมซึ้งจับยังท้องฟ้าลิบๆไร้จุดหมายลมทะเลพัดกรูน้ำในนากุ้งเกิดริ้วคลื่นสุกใสคล้ายประกายเงินวิ่งไล่กันเป็นระลอกไม่นานนักหญิงสาวจึงปิดตาพริม เวลาล่วงไปตะวันร้อนแสงกล้าลมทะเลพัดแรงหนุ่มหนึ่งใบหน้าคมเข้มสวมเสื้อยืดคอปกสีต้องอ่อนนุ่งกางเกงยีนก้าวไปหยุดอยู่ห่างเรือนพักริมนากุ้ง สองดวงตามองร่างอรชรในอาภรณ์สีบานเย็นครู่หนึ่งก็ขยับเข้าไปจนห่างราวสามเมตรแล้วยืนอ้ำอึ้งทีท่าคล้ายตัดสินใจไม่ถูก ยืนสงบโต้แรงลมอยู่ราวสิบนาทีเห็นสาวเจ้ายังนิทราสนิทจึงเดินวนเวียนไปมากะรออีกสักพักหากไม่ตื่นก็จำเป็นต้องปลุกจบจนชายหนุ่มตัดสินใจก้าวเข้าชายคาที่พักพอเสียงรองเท้ากระทบพื้นกระดานปรากฏเสียงหญิงสาวรีบลืมตาชายหนุ่มลนลานออกตัว ขออภัยผมมีธุระมาบอกคุณนุชครับ นุชนาถลุกขึ้นนั่งตัวตรงมือหนึ่งใช้ผ้าเช็ดหน้าซับเหงื่อบริเวณใบหน้างามปากเปิดคำกังวาน เรื่องอะไรคะ ชายหนุ่มทำมือชี้ไปยังม้านั่งยาวนุชนาถทำตาดุฝ่ายหนุ่มหดมือบนเสียงดัง วิ่งตามหาคุณนุชทั่วไปหมดขอนั่งพักหายใจหน่อยก็ไม่ได้เอ้าก็ไหนว่ามีธุระสำคัญไงมันก็สำคัญอยู่ครับหนุ่มรีบบอกแต่ใจคอจะให้ผมเล่าไปหอบไปอย่างนี้เหรอครับสาวเจ้าบอกเสียงแน่นเอางั้นเชิญนั่งก่อนค่ะกวนชะมัดเลยแล้วกันสรุปจะนั่งหรือไม่นั่งชายหนุ่มไม่ชักช้าก้าวไปนั่งบนม้ายาวทันควันนุชนาถก้มหน้ารอบยิ้มเพราะสุดกั้นทีท่าเงอะงะของเขาแต่แซงสำทับ บอกได้หรือยังล่ะคะยังพักไม่ได้ถึงนาทีเลยจะรีบไปไหนล่ะครับคุณน้ำมนต์ครับคุณชอบยั่วคนเล่นหรือไงขู่เสียงเขียวชายหนุ่มทำหน้าแหย่ยกมือปรามแล้วรีบแจ้งธุระสำคัญเสียงดังชัดเจน ทนายองอาจโทรเข้ามาเมื่อครู่บอกคุณพ่อของคุณนุชจะถูกปล่อยตัววันพรุ่งนี้ตอนบ่ายครับ หญิงสาวรับทราบด้วยความปิติแต่กลับไม่แสดงออกซักต่อด้วยสีหน้าเอาการเอางาน หมดแค่นี้เหรอน้ำมนต์หน้าหมองถามยังเกรงใจ คุณนุชไม่ตื่นเต้นดีใจเลยเหรอครับดีใจค่ะแต่คุณซ่อนมันไว้ใช่ไหมใจกล้าขึ้นจะรู้ไปทำไมเปล่าครับอ้อมแอมเลี่ยงนุชนาถยิ้มนิดเดียวพลางผินหน้ามองริ้วคลื่นในนากุ้งน้ำมนต์กลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นสักครู่เขาเอ่ยคำเบาโหวง ผมมีเรื่องเล่าให้คุณนุชฟังด้วยไม่รู้จะกรุณารับฟังหรือเปล่าก็พูดมาสิชายหนุ่มยิ้มกว้างแล้วกล่าวเสียงนุ่มเบาแต่หญิงสาวได้ยินชัดเจน ผมกลับไปรายงานตัวที่ต้นสังกัดเผอิญท่านผู้การท่านถามว่าผมมองผู้หญิงไว้ที่ไหนบ้างหรือเปล่าท่านจะเป็นเถ้าแก่ให้ผมไม่กล้าบอกท่านแต่ท่านก็ยังบอกว่าหากผมพบเมื่อไหร่ให้บอกท่านได้ครับหญิงสาวกล่าวสีหน้าปกติ แล้วตอนนี้คุณน้ำมนต์พบหรือยังล่ะพบแล้วครับทำไมไม่บอกท่านล่ะผมยังไม่ได้คุยกับฝ่ายหญิงเขาครับแล้วทำไมไม่ลองคุยกับเธอดูล่ะช้านะคนอื่นเขาจะคว้าไปชมซะนะก็กำลังคุยอยู่นี่ไงครับแน่หล่อนคิ้วเลิศตาโต จริงครับชายหนุ่มยืนยันพลางเสริมไม่ทราบเป็นวิมานที่ฝันคนเดียวหรือเปล่า นุชนาถไม่ต่อคำส่วนใจสั่นระลิกใบหน้าคล้ายร้อนวูบวาบไม่ยอมสู้ตาหนุ่มซึ่งบัดนี้จับจ้องทุกอิริยาบถสาวงามเขม็ง ที่สุดแล้วฝ่ายหนุ่มครวญเสียงแผ่ว ตอบได้ไหมครับว่าเป็นฝันของผมฝ่ายเดียวหรือเปล่า หญิงสาวตอบกลับด้วยซุ้มเสียงพอกัน นุชต้องขอฟังความเห็นคุณพ่อก่อนแม้เรื่องนี้นุชสามารถตัดสินใจเองได้หวังว่าคุณน้ำมนต์คงเข้าใจนะครับผมเข้าใจเพียงแค่นี้ผมก็รู้สึกสุขใจแล้วครับอย่าหวังในตัวนุชให้มากก็แล้วกันนุชเป็นลูกคนเดียวคุณพ่อคงไม่อยากให้นุชไปจากท่านท่านหวังในตัวนุชมากคุณก็รู้ครับ นุชนาถพลิกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูฝ่ายหนุ่มถามด้วยใจเต้นรัวคุณนุชจะกลับเลยครับเย็นมากแล้วนุชเผลอหลับไป จบคำหล่อนหันกลับมามองชายหนุ่มน้ำมนต์กล่าวต่อ วันนี้เป็นวันเกิดของผมหากคุณนุชไม่รังเกียจกรุณาไปร่วมรับประทานอาหารเย็นกับผมสักมื้อได้ไหมครับวันนี้เหรอครับกรุณาเถอะครับผมคงสุขใจกว่านี้ถ้าเราได้ทานอาหารกันเพียงลำพัง แล้วคนของคุณล่ะผมขนเหล้ากับกับแกล้มให้เขาทำที่บ้านพักแล้วครับไปนะครับ ค่ะไปก็ได้ค่ะ เรือนจำกลางจังหวัดระยองเวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีภายในกำแพงกำแดนอุกฉกรรจ์ขณะนี้นักโทษและผู้ต้องขังที่กินอาหารเย็นจากโรงเลี้ยงอาหารเสร็จแล้วต่างแยกย้ายกันนั่งสูบบุหรี่รับลมก่อนถึงเวลาขึ้นตึกขัง ที่โคนจามจุรีหน้าที่คุมขังเริ่มมีนักโทษไปนั่งออกันคอยเข้าแถวขึ้นขังไม่ไกลจากไม้ใหญ่นักปรากฏร่างชายไทยผมเกรียนวัยห้าสิบปีนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินเสื้อคอกลมสีขาวสองข้อเท้าจำตรวนเส้นขนาดใหญ่ขาววับวับนั่งสูบบุหรี่อยู่บนขอนไม้ตาเหม่อมองดวงอาทิตย์ลอยดวงต่ำสงบเงียบ เสียงตรวนกังวานกลิ้งกลางดึงสายตาผู้ต้องขังสูงวัยชวัดตามองผู้มากับเสียงโซ่ตรวนเป็นชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ศีรษะโตด้านหลังมีคอสิงหนุ่มถือกระบองขนาดใหญ่ควบคุมมาด้วย ผู้อาวุโสกว่าทักขึ้นก่อน จะไปไหนละโชติ ผู้คุมชะงักเท้าหยุดกับที่โชติกระทำคารวะเจ้านายผู้มีคุณพลางลากตรวนเข้าไปหาปากบอกเสียงดัง ผมมากราบเท้าขออโหสิกรรมกับผู้ใหญ่ครับ อินทรีสูงวัยลุกขึ้นเดินไปตบบ่าอดีตสมุนใกล้ชิดโชติยืนค้อมร่างอย่างสำรวม ผู้ใหญ่ไม่ได้ถือโทษโกรธเองชีวิตคนต่างมีหนี้กรรมสบายใจเถอะวะคดีผมถึงได้ลดโทษลงเหลือตลอดชีวิตเองยังมีห่วงข้างหลังใช่ไหมครับผมเหลือแม่กับเมียสองคนเท่านั้นอย่าห่วงเดี๋ยวผู้ใหญ่อุปการะเองพรุ่งนี้ผู้ใหญ่ก็ถูกปล่อยตัวแล้วผมขอประสบโชคชัยด้วยครับขอบใจว่ะมีอะไรจะสั่งถึงแม่กับเมียหรือเปล่าโชติยิ้มเศร้าหล่นคำแทบไม่ได้ยิน ผู้ใหญ่ช่วยบอกแหวนเมียผมว่าอย่ารอผมเลยผมอนุญาตให้เขามีแฟนใหม่ได้ครับส่วนแม่ผมแก่แล้วชอบไปอยู่วัดก็สุดแต่ผู้ใหญ่จะสงเคราะห์ครับมีอะไรอีกไหมโชติพนมมือท่วมหัว ขอให้ผู้ที่คิดร้ายต่อผู้ใหญ่ทุกคนจงพินาศทุกรายไปครับ อินทรีเฒ่ายืนสูดลมหายใจลึกสองมือบีบไหล่สมุนก้อนยิ้มกว้างทันใดนั้นเสียงนกหวีดละรัวลั่นโชติยกมือไหว้ลาอดีตนายยิ้มอารมณ์ดีให้แต่ลึกลงไปอดีตผู้ใหญ่บ้านคนดังทั้งเวทนาทั้งสงสารมัน